สวัสดีครับพบกับช่องไทบ้านเดอะดี
ครับ เย้
เย้ วันนี้ มื้อนี้นะครับ เฮาสิมากินข้าวปุ้นนะครับ เบิ่งครับ เต็มเต็มถาดเลยครับ กับเด็กน้อยครับ แบบบ้านๆครับ อีสานอีสานครับ มีข้าวเหนียวนะครับ นะครับ ข้าวเหนียวครับฮ้อนๆครับ จากยายครับ อันนี้ทำด้วยครับ
แม่
อ่า
สาวโทรมา
บ่อิหยังมากมายครับ มาเลยครับ กินเลยครับ มาเด็กๆจัดการ กินเลย
จัดการเขมือบ เขมือบ
บ่ไม่ถึงหัวเนาะ
เลยครับกินเลย
อืมครับ
อืม
แอมครับพี่น้อง นี่ใส่คำใหญ่ๆหน่อย
เหนียวยังไง
นี่
แปลกเด็กรับ
อืม
อืม
แซ่บ
เบื่อนกูเลย
อืมมึงจะเรื่องทำไม
โอ้โทษครับพี่น้องบักอันนี้สุกค่อย นี่ครับกินวิธี ถูกต้องนะ ตดเหม็น ไม่มีค่า
แต่ว่า
ฮะ นั่นเนาะ นี่วิธีการเปีย
เรารู้สึก
สมัครจะลองดู
แซ่บ
แซ่บอีหลีด้วยพี่น้อง ลองชิมแล้ว เพราะว่าดูไอ้ฟัง เออแซ่บ เผ็ดหวานเปรี้ยวคำหนึ่งมาก
ครับ
หมูใส่ด้วย
อยากคำพูด ดูอยู่ฝั่งนี้
ได้ อืมตัวนี้พวก
ครับที่อยู่แล้วพี่น้องมือกันนะครับ
ใหญ่มากเลย แซ่บ
นี่ครับ
มีมะคุงพร้อมด้วยครับ
ใส่ลายแซ่บลายใส่ไหนแซ่บไหน
โอ้ย
ไม่ต้องอย่างมากมายครับ
กินอย่างเดียว
บ้านบ้าน
บ้านนอก
ที่จริงตรงทายายมันว่าม
หายตอนตาย
เออ นี่ครับแม่พูดครับ
อืม
มาเลยครับพี่น้องกินข้าวกินข้าว กินอยู่คอกงัวนะครับ โอ้ เยี่ยม ไอ้ก็ก็
แบบบ้านๆครับ
โหหนึ่งนาทีก็จะหมดแล้วนะ
บุญ ไง
โอ้ รอมาท่านเพื่อน เห็นแล้ว ดูไอ้คนนี้ มันทำ มันทำอันนี้หกใส่เท้า เผ็ดเหรอ ฮะ จะเผ็ด มันกินแต่ไข่เนี่ย บ้าเลยกินไข่ กินแค่สองโตหนึ่ง
หมดแล้วเด้อพี่น้อง ก็หมดแล้วครับ อิ่มครับพี่น้องครับแซ่บครับ คนอยู่ทางไกลก็มาเบิ่งได้เด้อครับ ฝากคลิปหน่อยนะครับ คลิปเป็นน้องใหม่ครับ พี่น้อง กำลังเฮ็ดครับ งำเฮ็ด ไทบ้านเดอะดีกีครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับ พี่น้องครับ ขอบคุณครับ ครับผม